แหง ณตอนนั้นณตอนนั้น แล้วก็ หลังจากนั้น ก็แต่งงานมีลูกคนหนึ่งอายุ9 ขวบกว่าละ ชื่อลูกว่าน้องจ๊าบ ตั้งชื่อว่าจ๊าบแล้วก็เข้าโรงเรียนที่ฟินส์ลอยเนาะอยู่ป.3 อ้วนมาก แล้วก็ตอนนี้ ทำคลินิกช่วยแฟนอย่างเดียวพอดีแฟนเป็นไปเรียนเฉพาะทางด้านเด็กเป็นหมอเด็กที่จบที่สวนดอกแล้วได้ทุนไปอยู่โรงพยาบาลลำพูนเลยต้องไปอยู่โรงพยาบาลไปอยู่ที่ลำพูนไปไปมาๆแต่บ้านก็ยังอยู่ chiangmai ตอนนี้ก็ไปไปมาๆแล้วอย่างอื่น แต่รู้สึกวันนี้ปลื้มมากคือปลื้มมากที่ว่ามาคิดว่าจะได้มาเจอเพื่อนเพื่อนเก่าๆในวันเนี้ยเนาะทั้งอาจารย์ตัวแล้วตะกี้ก็เหมือนกันเลยตะกี้ไขอู้นะที่บอกว่าเจออาจารย์สุรทินอะ งง ยาเข้ามางงมากอันนี้มันนี่เพื่อนเราเว้ย อาจารย์เหมือนเดิมแล้วแบบแก่เลยอ่ะเอ๊ะเพื่อนเราทำหน้างง มองดีๆเอาอาจารย์นี่ โอ้ยดีใจดีใจวันนี้ปลื้มแล้วก็ทุกคนแบบดูเด็กอ่ะเนาะทุกคนดูเด็กมากเลยอ่ะแล้วก็คิดถึงเนาะแล้วก็เป็นสาวกกันในเฟซอ่ะตลอดทุกวันเลยเม้นกันฮามากตลอดทุกวันแล้วตอนนี้เนี่ยโทรศัพท์บ่เคยวางเลยเนอะขอบอก จนมาเป็นเนี่ยอย่างละ เวลามันไปอยู่กับเฟซหมดตอนนี้นี่ จะกิน เนี่ยนะ ใช่ใช่ออนตื่นมาเนี่ยหน้าบะล้างออนก่อน ใครเป็นบ้างโอ้ยติดงอมแงมติดงอมแงม คือออนไลน์24 ชั่วโมงว่างั้นออนไลน์24 ชั่วโมง
กำแรกนี่เฟซที่เล่นจะได้วะ
ใช่ใช่
เลิกเล่นจะได้
เดี๋ยวต้องถามน้อยนะคะขอเข้าสู่โรงพยาบาล นะ ถ้าแบบได้เล่นเฟซนะก็จะไม่ได้เจอเพื่อนๆเลย เป็นพ่อเฟซนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณเฟซบุ๊กเหมือนกันที่ว่าไม่ได้ไปเจอเพื่อนๆเนาะ20 กว่าปีแบบคิดว่าจะมีวันนี้ ก็ดีใจแล้วก็ จะได้เนี่ยรอบต่อไปเดี๋ยวเขาค่อยมาอู้กันว่าเราจะไปเจอกันที่ไหนเนาะอาจจะมีการพบปะทุกปีหรือว่า 2-3 ปีเตื้อหรือจะได้ก็แล้วแต่ เนาะ <laughs> ก็อาจจะต้องเปลี่ยนจังหวัดไปเรื่อยๆ โอเควันนี้ก็เท่านี้กระเดียวมันจะดึกไปเพราะที่นี่เป็น ฮะ อันนี้ลำพูนใช่ไหมคะ ลำพูน ลำพูนมา วันนี้มาพิงค์เป็นพิเศษ คนนี้นะ จากที่เราตอนเราเรียนเนาะอ้วนมาก อ้วนมาก แล้วพอมาทำงานแล้วก็เธอเปลี่ยนไปค่ะ เจอกันบ่อย เจอกันบ่อย
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ จำหนูได้ก็ค่ะ พอดีติดหนังเรื่องแรงเงาวันนี้ขอเปลี่ยนเป็นผู้หนิง เซอร์ไพรส์นิดหน่อยค่ะก็คือ เดิมนี่ชื่อรัตนามโนจ้ะจำได้ไหม แก้มปองปองนะคะ อย่างถ้าอาจารย์เคยบอกว่าถ้าวงเวียนจิ้มที่หูดังเธอนะแล้วหมูนี่นะหน้าเธอถึงเต้าวงกลมเนี่ย ขึ้นก่อนอาจารย์ก็ได้กับมายิกแก้ม นี่นะ พ่อเป็นคนตุ้ยเข่งติ้งติ้งนะคะอาจารย์เนาะถ้าเป็นคนเมืองเนาะ นักแก่เนาะจบมานี่68นะเจ้า จากนี้ลงมาเรื่อยๆเนาะจากเดี๋ยวจะไข่บอกออกลดน้ำหนักเหลือ45เจ้า จากนั้นตองเจ้าไป74เจ้าอาจารย์ แต่งงานเจ้าลูกไปอยู่ลี้ภัยซึ่งมันก็ไผ่ลูกเจ้าจะปิ๊กไปสู่บ้านเกิดและเพราะมีแฟนอยู่ที่ห้างนี้เนาะ ปิ๊กไปบ้านเกิดมูนี้แบบต้องอยู่ปิ๊กไปอยู่บ้านเกิดตอนนี้มีลูกหนึ่งคนค่ะตอนนี้ทุกอาทิตย์ต้องมา chiangmai มาหาลูกลูกเรียนอยู่มงก่อนค่ะมาตอนม.3 นี่บ่ได้แต่ก่อนก็อยู่เวียงเจดีย์อยู่อำเภอลี้ แล้วก็มาสอบเข้ามงก่อนอยู่มงก่อนอยู่ม.5 ค่ะ แต่ตอนนี้ก็พักอยู่ตังหลักมเรียนขับรถไปเองค่ะเพราะมีลูกคนเดียวค่ะฝึกให้ช่วยเหลือตัวเองเนาะจากนั้นพอจบปุ๊บนะคะอาจารย์ก็ ไปเรียนต่อเนื่องค่ะเรียนสาธารณสุขต่อเนื่องที่คณะแพทย์นะคะแล้วจากนั้นก็เรียนต่อโทสาธารณสุขศาสตร์นะคะ แล้วประเดี๋ยวนี้กระแสพยาบาลมาแรงเรียนพยาบาลมสธจะจบเป็นนั้นเป็นนี้เจ้าใบเจ้าค่ะใบประกอบอันวิชาชีพไปสอบแต่อิดแต่อิดว่าจบยากจบเย็นเจ้า เป็นว่าเจ้าหมู่เจ้าไปสอบก่อนตึ้งมาจวนเจ้าพอไปประชุมฮะไม่ใช่อย่างก็ อันนี้เป็นคนบ้าตัวเปิ้ลบ้าเหอะแล้วจ้ะเนาะแล้วก็เจอเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็บอกแกว่นแล้วก็คือเจอเพื่อนๆสาธารณสุขหนิงเฮียเนาะอันนี้ก็คือ ประจำหนิงนะเจ้าค่ะกระบุ๋มกิ่งแล้วก็มี ไหมกับพี่ชัดเนาะพี่ชัดนี่กำลังจะไปเอาบ้านอยู่เพราะจะไปลักกล้วยไม้พี่ชัดนะพี่ชัดกล้วยไม้มากเลย เจ้าก็คือกดีใจค่ะติดต่อเพื่อนก็ไม่ค่อยได้ลูกก็เลยแปลงเฟซบุ๊กให้เจ้าเขียนชื่อได้เขียนชื่อไปดีไอเปิดคุณนายปุ้งดีกว่า หนึ่งนะเธอลบได้ก่อนเธอนะ เจ้าโอ้เธอลบคุณแม่ได้ก่อนเอาอย่างเงี้ยคุณแม่บอกเงินไผ่อีเด้อ พอไปเซิร์ชพอคุณนายปุ้งนึกว่าเป็นดีไอเจ้าอาจารย์เจ้าคุณนายอยู่นามัยเจ้า อยู่ รพ.ส.ต. เจ้า แล้วก็ออกฟิวก็แหบรถเครื่องเหมือนกั๋นนะเจ้า วันนี้ก็ขอเปลี่ยนมาดมาเจอเพื่อนๆ เซอร์ไพรส์เจ้า ความจริงวันนี้นี่มาจ๊า เพราะว่ามีปอยกิ๋นสลากตี้บ้าน แล้วก็ตานหาคุณพ่อ 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาเตรียมงาน บ่ได้หลับได้นอนนะเจ้าเนาะ ก็เลยมาด้วยอาการวีคเนส อ่อนเพลีย ขออาบน้ำแล้วขอใส่มาเลยเจ้า บ่ได้ล้างหน้าล้างต๋าก็โมะมาเลยเจ้า ก็เลยมาภาพเนี้ยเจ้า ยินดีเจ้าตี้มาเจอเพื่อนๆ เจ้า ส่วนใหญ่ก็ตั๊กกั๋นเฟซบุ๊กพ่องเนาะ หนูก็ซื้อไอแพดมาเล่นเฟซบุ๊กอย่างเดียว อย่างอื่นบ่สนใจ ถามโทรมาก็ถามบุ๋มสุดตาง บุ๋มไปตางใด บุ๋มไปตางใดอะเจ้า คือมีไอแพดเล่น แต่จ้างเล่นก็เฟซบุ๊กอย่างเดียว ตี้แผนที่อะหยังก็บ่จ้างสักอย่าง เพราะว่าจะเข้าเฟซบุ๊กลูกอะ เอารูปไปอย่างลงพ่อง อู้กับใผพ่อง ตอนแรกลูกบ่ยอมบอกรหัส เพราะว่าก้าวก่ายหน้าที่เปิ้นล้ำไป จ้างกั๋น 500 1,000 สุดท้ายเอา ก็เลยแบบสื่อสารกั๋นได้เจ้า ประเด็นกับเพื่อน ลูกก็คือเป๋นเพื่อนกั๋น ตั๋วสูงกว่าน้อยเหมือนกั๋น คือเลี้ยงลูกแบบเป๋นเพื่อนกั๋น วันนี้ก็ดีใจ๋ตี้เจอเพื่อนๆ เนี่ย เพื่อนๆ ยังงามยังเก่าเนี่ย งามเก่าเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า